พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
นั่งมอไซค์ไปเลย
หายง่วงเลย หายง่วงเลย
ให้มีพีท พี่พลอย มอไซค์ติดหลังคา
ถ้าแดดมันไม่ร้อนก็เดินได้แหละ แต่แดด
<laughs> ร้อนมาก
ร้อนมากเลยสงสารเด็กน้อย แก้มเป็นชมพู
เด็กน้อย
นี่หน้าหนาวนะครับหน้าหนาว
เลย หน้าหนาวเหรอ
ไม่หนาวแล้วครับ
หนาวตรงไหน
บายบายแก๊งนั้นเดินมา
<laughs> เดินมาทันพอดี
<laughs> นี่เราจะนั่งมอไซค์ไปวัดกัน
หมวกร่วงเลย โอ้โห
สบายใจพีทบอกว่าไม่ร้อน
โอ้โหจะไปไหนนะหัวหน้า
ดีไหมพีท
โอเคไหม
เอาตรงนี้เลยนะ
โอเ
ครับ
ครับ
คบาย
นี่ มอไซค์ที่เรานั่งนะ คนละ10 บาท ไปแล้ว เข้ามาในวัดนะครับ มากันแล้วมากันแล้วเดินมา นั่งรถสบายกว่า อันนี้เรามาวัดจุฬามณีนะ วัดจุฬามณีจังหวัด Samut Songkhram เราจะมาดูในวัดกัน
แล้วท้าวเวสสุวรรณอยู่ไหน ท้าวเวสสุวรรณ
ไม่โชว์
ไม่โชว์อะไร
ปีชง ที่นี่เขาเหมือนทำบุญปีชงกัน
ครับแล้วท่านก็จะเดินออกมาแล้วท่านก็เดินยูเทิร์นเลยนะเดิน
เนี่ยพอเข้ามาด้านในนะ พี่พลอยหายไปไหนเนี่ย
ท่านจะเห็นจุดเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนไหว้องค์เก่านะครับ
พี่พลอยหาย
และท่านเดินตามทางมาเลยนะ
วัดจุฬามณี
ฝั่งนะ เดินเลี้ยวยูเทิร์นไปได้เลยท่านก็จะเห็นจุดเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนนะครับของ จุดไหว้องค์เก่า
ตรงนี้จุดแรกของวัดนะพี่นะไหว้พระก่อนไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้านในจ้า
สร้างตั้งแต่ปี 2532
จุดนี้ไหว้พระทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยนะพี่นะ ทุกที่ทุกวัดนะจ๊ะเราก็ไหว้พระก่อนนะถึงจะได้ถูกต้องนะพี่นะ
ไปถึงแรก จะเปลี่ยนธูปเทียนตรงนี้ เช่นเคยนะครับเช่นเคยที่
จะไปไหนก็แล้วแต่นะจ๊ะพระสำคัญสุดเลยนะพี่นะเราต้องไหว้พระก่อนที่ไปไหว้ท้าวเวสนะ
มีปัจจัยก็ใส่ได้เลย หนึ่งชุด
มีได้เลยนะจ๊ะ
ดอกกุหลาบชี้ท่านไว้
แม่ปอกับน้องพีทน้องพลอยนะครับ
ไปจุดได้เลยนะไปจุดได้เลยตรงจุดไหว้นะครับเดี๋ยวก็จะมีตะเกียงสำหรับจุดธูปไหว้อีกุนะครับตรงฝั่งจุดไหว้องค์เก่า
ไหว้พระนะครับ สาธ
นะครับแล้วท่านก็เดินตามทางออกมาได้เลยนะครับเดินตามทางออกมาได้เลย
อธิษฐานตามนี้นะครับ
นะหลังจากที่ท่าน ไหว้พระพุทธปิดทองลูกนิมิตนะครับ
เนี่ยเราทำบุญนะน้องพีทใส่บุญไป
ที่ท่านจะไปขอพรพระพุทธท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดจุฬามณีนะ
หยิบได้เลยครับ
อันนี้เป็นความตั้งใจของอาจารย์อีกเป็นความตั้งใจของเจ้า
ดอกไม้ไหมลูก
ธูปหนึ่งชุดนะครับดอกกุหลาบหนึ่งดอก นะท่านใดไม่มีปัจจัยก็หยิบไปได้เลยนะครับไม่เป็นไร
ไปติดเลยไปติด
ไปติดกับคุณย่า
นะ ไปไหว้พระพุทธกันก่อนนะครับ ส่วนท่านใดมีปัจจัยก็หยอดตู้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับ ดอกไม้ธูปเทียนในจุดไหว้ลูกนิมิตสะสมให้ครบ
ไปติดเลย พี่พลอยจะติดทองนะครับ
ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ
นี่ น้องพีทแปะทอง
ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ
คิดไปยังครับ
นอกจาก จุดไหว้ท้าวเวสสุวรรณสองจุดนะ
ไปติดตรงนี้
ไหนขอให้ตาช้างหน่อยหนึ่งอัน
ครับจุฬามณีก็ยังมี ตามรูปที่ท่านได้เห็น
นี่อันนี้เขาเรียกว่าสองอันแล้ว สองอันเอาไปสองอันทำไม
นะอันนั้นเป็นอุโบสถนะครับของวัดจุฬามณีนะท่านก็ขึ้นไป
เอาไป อัน
นะกราบพระประธานอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นพระประธาน
ไปไปไปแปะไป
จริงนะครับไม่ใช่พระประธานเกจิอาจารย์นะครับลุ่มแม่น้ำแม่กลองสมัยก่อน ท่านก็ เป็น เจ้าวาดองค์ก่อน
ตั้งใจปิดทองกันมากเลยค่ะ
ของปัจจุบัน ไปกราบสรีระสังขารแม่น้ำ
เข้ามาด้านในอีกนะ นึกว่า จะมีแค่ด้านนอกด้านเดียวด้านในมีเยอะมากโอ้โห พระเครื่องเต็มเลยนะครับ มีพระเต็มเลย โอ้
นี้ก็ ช่วงบ่ายนะครับ
ลมพัดแล้วลมพัดแล้วเอ้ยปลิวมาแล้ว เนี่ยวัดจุฬามณีนะ Samut Songkhram ครับ
เด็กๆหนูๆ
ตีฆ้อง
สายสิญจน์
ตีด้วยมือ
ในการเนาะ
โอ้โห โอ้โห
โอเคพี่สนลองออกแรงนะ
โอ้โหรุนแรงมาก
มารับสายสิญจน์
ทางวัดจุฬามณีโดยตรงเลย
นะฮะที่กองในการ
สายสิญจน์
นะ
อ้าว
รวมไปถึง
รับเลยลูก
โบสถ์นะครับ อ๋อของพีท
เกดนี่สิ
นี่ ถ่ายรูปตัวเอง เดี๋ยวเราจะมาดูท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ โอ้โห ไอ้องค์ใหญ่มากนะครับ วัดจุฬามณี
พ่อเกรถ
โอ้
มานี่ดิ
อ๋อพัดให้เย็น ท้าวเวสสุวรรณ เนี่ยองค์นี้องค์ใหญ่สุดละ
มีเทียนนกปะเคาะเทียนลดเคราะห์
ข้างในก็พระ
ชะตา นะครับ ก็ หย่อนปัจจัยด้านล่างเช่นเดียวกันครับเทียนลดเคราะห์จาก1บาท50 บาท นะเทียนลดตัวนี้ท่านใดช่วงนี้รู้สึกว่าดวงตกนะครับชีวิตประสบพบเจอแต่ปัญหา
นี่ องค์ใหญ่มาก
เห็นคิดว่ามันไม่ใช่บ้านเรือนไทยแหละมันคือบ้านไม้
บ้านไม้
เพียงเปลืองไม้
เปลืองไม้มากพีทบอก จริงๆบ้านทรงไทยบ้านเรือนไทยนั้นเนี่ยอยู่ในวัดจุฬามณี เขาทำยิ่งใหญ่มากสวยงามมาก โอ้ดูร่มรื่นดี เขาปลูกต้นไม้ตัดต้นไม้ดูสิ เนี่ย โอ
ตาถูก
้
ตาถูกกันเลย
เข้ามาด้านในนะครับ โบสถ์เก่า ศาลาเก่า โอ้ข้างใน พีท
โอเคอ่านหน่อยสิโอเคอ่านหน่อย
ไหนครับห้ามนำเครื่องดื่มขึ้นบนศาลา ข้างในดูสวยมาก นี่เราอยู่ในอุโบสถนะ เรือนไทยหลังเก่า พี่บอยทำบุญ สาธุ
โอเค
เดี๋ยวพ่อดูตรงนี้ก่อนครับ
โอเค อันนี้เขาสร้างมาเอง
สร้างใหม่เหรอครับ
ทำไมเหมือนของจริงจัง
ใช่ เขาบูรณะเขาเราหยอดเงินเพื่อบูรณะไง
ทำไมปากเขาเป็นแบบนั้นน่ะ
ฮะ
ทำไมปากเขาเป็นแบบนั้นน่ะ
อ๋อ หลวงพ่ออายุเยอะละ พญาครุฑสี่ทิศ นี่อยู่บนเพดาน
หน้าต่างทุกบานมี ตราประจำรัชกาลที่สอง หน้าต่างทุกบานนะคะจะมีตราครุฑยุดนาคเป็นตราประจำรัชกาลที่สอง
นี่หน้าต่าง เดี๋ยวให้ดูหน้าต่างนะครับ นี่น้องพลอยบอกว่านะครับข้างใน ก็คือโลงศพของหลวงพ่อจริงๆนะครับวัดจุฬามณี จริงใช่ไหมพลอยหลวงศพหลวงพ่อนะ พี่เห็นป่ะ ข้างบนข้างบน
เดี๋ยวชมก่อน
อันนี้ สุ่มไข่นะครับ ได้เบอร์อะไรครับ งวดนี้แน่นอน เบอร์ 4อีกแล้วครับ
พี่พาได้เบอร์ 4
เหมือนกันครับ bye bye เพื่อนหน่อย ไปเลยนะอยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย
สิรินุสรณ์ค่ะ
เหรอ โอเค
เท่ากัน
bye bye แล้วครับประกลับแล้วครับเดี๋ยวไปกรุงเทพครับ
อย่าโดดแล้วนะ